เอาละครับวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา ไม่ใช่ คัดคัด เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการเบตเทิลเกมเมอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟอเมริกานะฮะ ซึ่งผมเล่นมานานแล้วล่ะมั้งนะ วันนี้ผมก็จะมา สุ่ม เพชรพันห้านะฮะ นี่ตามนี้เลยนะฮะ นี่ครับตามนี้เลยครับนี่ตรงนี้นะ ก็ไปสุ่มกันเลยรออะไรล่ะ มาดูนะว่าตัวอะไร มาตัวแรกครับ ตัวต่อไปครับ แม่มดครับ อ้าว ที่หมดครับพี่น้อง ตัวต่อมาครับ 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 โอ้โห ล็อกโน เยสโต อุ้ยล็อกโนครับ เยสโตล็อกโน เฮ้ยมาจริงๆว่ะ อุ้ยอู้ my god ล็อกโนครับ อุ้ยกำลังคาดกำลังคาดคิดเลยนะโอ้โหล็อกโน อุ้ยมาจริงๆว่ะ อุ้ยล็อกโนครับ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวอาแป๊บนึง อุ้ยล็อกโน มาจริงๆว่ะ เยดโดโอ้ยไอดีลักผมยังไม่ได้นะ มาดูนะครับว่าทดสอบความแรงกันนะครับดู อุ้ยผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหโคตรแรง อุ้ยอุ้ยสุดยอด อุ้ยแรงอะโอ้โห เฮ้ยสิ่งนี้คาดคิดมาแล้วครับ โอ้ย ยอดเยี่ยมครับ โอ้โหโคตรแรง เฮ้ย เฮ้ยล็อกโน่ เกินคาด มาจริงๆด้วยเออเฮ้ย หัวใจแทบวายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่าเราอุ้ย อุ้ย ได้การ์ดตำน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปไหนวะนี่ เรามาดูกันว่าตัวอะไร เอ๊ะกรรมเทพโอ้โห นี่ครับ ล็อกโน่ครับโอ้โห มาแรงเลยครับกำลังมาแรงเลย สุดยอดครับพี่น้อง โอ้โห ผมเพิ่งจะได้นะเนี่ยล็อกโน่โลนินยังไม่ได้เลยนะโอ้ไม่ขึ้นยังไม่ได้ได้ล็อกโน่โอ้โหยอด เดี๋ยวลองไปตีโอ้โหไม่ได้ โอ้โหไม่ได้อันดับเลย ก็เอาละครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาการไปก่อนนะครับ ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ <laughs> ล็อกโน่ขวัญใจมหาชนโอ้โห บ๊ายบาย